สวัสดีค่ะจากช่องนาวาแฟมิลี่ค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาทำเหรียญโปรยทานแบบง่ายนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีนะคะ ไม้บรรทัดนะคะกรรไกร เหรียญนะคะ แล้วก็ริบบิ้นนะคะริบบิ้นก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ วิธีทำของเรานะคะ ให้ท่านตัดริบบิ้นนะคะ ให้ได้4เส้นนะคะ มีขนาดเท่าๆกันนะคะ ก็คือความยาวอยู่ที่22เซนติเมตรนะคะ22เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราจะพับเหรียญ เราจะพับที่ล็อกเหรียญนะคะ ก็คือให้เส้นสั้นนะคะ ยาวอยู่ที่9เซนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วกดนะคะ แล้วก็ดึงออกมานะคะ เราจะทำฐานนะคะ เส้นที่1นะคะ จับไว้แบบนี้นะคะ เส้นที่2นะคะเสียบมานะคะ เส้นที่3เส้นที่4นะคะ เส้นที่4เราจะสอดจากเส้นที่1เข้ามานะคะ ผ่าน เส้นที่3นะคะ อยู่ลักษณะนี้นะคะ นิ้วชี้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ แล้วก็ยกเส้นที่3ขึ้นมานะคะ ยกปลายเส้นที่3ขึ้นมานะคะ ทำล็อกนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเอาเหรียญมาใส่นะคะโดยการทำนะคะ เส้นสั้นจะอยู่ด้านบนนะคะ เส้นสั้นจะอยู่ด้านบนนะคะ เหรียญใส่ตรงไปตรงกลางนะคะ แล้วก็พับลงมานะคะ พับทั้ง4ด้านเลยนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะสอดเข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ บีบให้แน่นนะคะ แล้วก็พลิกกลับมานะคะ จากเมื่อทำด้านนี้นะคะ เราพลิกกลับมาด้านหลังนะคะ เส้นสั้นที่เราสอดมาเมื่อกี้นะคะ สอดเก็บนะคะ เป็นการล็อกเหรียญอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ ทั้ง4เส้นเลยนะคะ สอดให้ได้ทั้ง4เส้นนะคะ เส้นที่4เส้นสุดท้ายนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วให้ท่านพลิกกลับมานะคะ กลับมาด้านหน้านะคะ สำหรับเส้นสั้นนะคะที่เราดึงมาเมื่อกี้นะคะ เราก็จะตัดออกนะคะ เราจะตัดทิ้งนะคะเพื่อไม่ให้เกะกะในการทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ตัดให้เสมอขอบนะคะ ลักษณะนี้นะคะให้ท่านจับเส้นที่อยู่ตรงหน้าของท่านนะคะ จับปลายนะคะ ม้วนลงมาแล้วก็เสียบด้านข้างนะคะจาก ด้านนอกเข้ามาด้านในแบบนี้ นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะเส้นที่สองทำเหมือนกันนะคะ ทำเหมือนเส้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือจับปลายนะคะม้วน จับปลาย ม้วนลงไปแล้วก็เสียบจากด้านนอกเข้ามาด้านในนะคะพับธรรมดาอย่างนี้นะคะ จับไปแล้วก็เสียบเข้ามาเลยนะคะ เส้นที่สามนะคะทำเหมือนกันนะคะจับปลายนะคะ จับปลายลักษณะนี้แล้วก็เสียบจาก ด้านข้างนอกนะคะเข้ามาด้านในนะคะ เส้นที่สี่เส้นสุดท้ายนะคะ ก็จับปลายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เสียบเข้ามานะคะ แล้วก็ดึง นะคะ เสร็จแล้วนะคะรอบนอกนะคะ จะเห็นว่าเส้นปลายเส้นนะคะจะอยู่ด้านในทั้งหมดนะคะ อยู่ด้านในดอกนะคะอันนี้ดอกนอกนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำนะคะ จับเส้นนี้นะคะ ด้านขวามือเรานะคะจับพลิกไปด้านหลังนะคะ พลิกไปด้านหลัง นะคะ จับพลิกไปนะคะนิ้วโป้กด ดอกนี้ไว้นะคะนิ้วชี้กดด้านนู้นนะคะจับปลายนะคะเห็นไหมคะจับปลายแล้วก็เสียบลง ด้านข้างอยู่ตรงนี้นะคะคือเส้นนี้นะคะเสียบใต้เส้นนี้ลงมา ปลายก็จะโผล่มาด้านนี้นะคะแล้วก็ดึงนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะคือเส้นที่สองก็คือจับเส้นนี้ออกมานะคะพับไปด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ จับไปด้านหลังนะคะ นิ้วชี้กดไว้นะคะแล้วก็เสียบมาด้านข้างตัวนี้นะคะ ตัวที่เราใช้นิ้วโป้งกดไว้นะคะเสียบมาด้านข้างนะคะ ก็จะโผล่มาลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จะดึง นะคะ เส้นต่อไปนะคะทำเหมือนกันนะคะพับไปด้านหลังนะคะ แล้วก็เสียบมาด้านข้าง แบบนี้นะคะ ปลายก็จะทะลุมาด้านนี้นะคะ เส้นที่4เส้นสุดท้ายนะคะพับไปด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ จับปลายนะคะแล้วก็สอดมาด้านข้างตรงดอกแรกที่เราทำนะคะ เสียบมาด้านข้างนะคะ แล้วก็ดึงนะคะปลายจะทะลุมาด้านนี้นะคะเราก็ดึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้รูป เหรียญโปรยทานที่สวยงามนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะปลายที่ชี้ออกมานะคะ เราก็จะตัดทิ้งนะคะ ถ้ามีกรรไกรแฉกก็ตัดเป็นแฉกได้นะคะ แต่นี้เราตัดทิ้งนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้เหรียญโปรยทานที่สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็น ดอกลำดวนบานนะคะเราจะเรียกดอกลำดวนบานนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องนาวาแฟมิลี่ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ